เอาแล้วทุกคนนะตอนนี้ก็อยู่ผมนะครับ แล้วก็อยู่เกมที่มีชื่อว่า Resident Evil 3 นะฮะรอบนี้นะครับจิลฟื้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากการช่วยของคาร์ลอสเนี่ยแต่ด้วยความที่ยานที่ผมจิลนะฮะบอกว่าคาร์ลอสอยู่ในอันตรายนะฉะนั้นเราเป็น ไอ้ฟื้น เราเป็นคนดีฉะนั้นเราก็ต้องไปช่วยเขานะฮะ อ๋อยิงรัว3นัด แล้วแบบไหนดีกว่ากันล่ะครับ G18 G19 ผมว่า G19 ดีกว่า เอาไว้เผื่อพกใช้แล้วกันนะ ลองใช้ lockpick แน่รอบเนี้ย เอ๊ เอาเก็บแล้วกันเนาะ มีดนี้ไม่แน่ใจว่าต้องใช้หรือเปล่าแต่ว่าผมเอาไปก่อนแล้วกันนะ โอเคไปพร้อม
อรุณสวัสดิ์คนสวย
คุณช่วยฉันไว้เหรอ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คาร์ลอสต่างหากล่ะ ไอ้เจ้าบ้านั่นแบกคุณมานี่ แล้วก็หาวัคซีนมารักษาคุณ
เขาไปไหนแล้วล่ะ
หมอนั่น ลงไปเอาวัคซีนที่ชั้นใต้ดิน มันมีมากพอที่จะช่วยเมืองนี้ได้
เขาคิดจะทำด้วยตัวคนเดียว ฉันจะตามไปช่วยเขา
เดี๋ยวสิไม่ได้ยินประกาศงั้นเหรอ ว่าเขาจะระเบิดเมืองนี้แล้วนะ ผมกำลังพยายามติดต่อใครสักคน คนที่จะสั่งหยุดระเบิดได้ ปล่อยให้หมอนั่นจัดการเถอะ เขาเป็นมืออาชีพ
ฉันก็ด้วย
งั้น
ไอ้ผมก็มืออาชีพ
เชื่อไม่ได้แล้วคลังเก็บของอยู่ชั้นใต้ดิน ข้างใต้โรงพยาบาลเนี่ย ผมขาดการติดต่อกับคาร์ลอสไป ดูท่าเขาจะเจอปัญหา
ดูความเป็นมืออาชีพในการยิงผมดิ ลมทั้งนั้น ลมล้วนๆยิงแต่ลม ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วโกรธแค้นกำแพงมาหรือไงยิงแต่กำแพง โอเคปะ ไอ้นี่ยังอยู่แน่ทุกคน ตอนแรกไม่นอนนี่ไม่ใช่เหรอ <coughs> ผมว่าเรา ไปเก็บของก่อนดีกว่านะ ตรงนี้น่าเป็นทางไปใช่ปะ ใช่ ผมไปเก็บของก่อนนะ แผนพับโรงพยาบาลสเปนเซอร์นะยินดีต้อนรับสู่โรงพยาบาลสเปนเซอร์ศูนย์กลางการดูแลสุขภาพของเมืองแรคคูนซิตี้นะฮะ ล้ำหน้าด้านวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลสเปนเซอร์ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันโดยมูลนิธิสเปนเซอร์จุดประสงค์เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาทางการแพทย์ของภูมิภาคตึกผู้ป่วยนอกที่ทันสมัยและตึกผู้ป่วยในที่กว้างขวางเรามีตึกวิจัยที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศซึ่งเราได้ทำการทดลองทางคลินิกสำหรับยาชนิดใหม่ที่จะเปลี่ยนแปลงโฉมของยาทั่วทั้งอเมริกาและทั่วโลก อ๋อคือปรับปรุงยาชนิดใหม่ ไอยานี้ปะเนี่ยยาเนี้ย <laughs> ที่มันระบาดอยู่เนี่ย นั้นแปลว่า hunter ก็ยังอยู่เนี่ยเพราะผมไม่ได้ฆ่าเนี่ย เสียงเดินมันอยู่ใกล้เลย โอเค lockpick โอ้นี่มัน ไม่มีที่เก็บอ่ะดิ ดันมีใช่ แล้วเราอาจจะใกล้ได้แมกนัมเลยนะทุกคนเนี่ย ผมได้ยินเสียงเท้า หรือเสียงกอง ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นเสียงเท้านะข้างหน้าเนี่ย โอเค
นี่คงเป็นฝีมือนิโคลาย
รู้แบบไม่ต้องสืบนะ อันนี้ไม่มีอะไร ผงเบียร์ เต็มครับ <laughs> ของเต็มครับ ใช้ลูกซองก่อนแล้วกันนะ โอ้3 นัดเหรอ ดีกว่าปืนกลเยอะเลยอ่ะ ปืนกลกว่าจะตายคือแบบล่อไปเถอะ กระสุนหัวระเบิด ไม่มีที่เก็บพะยะค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ อย่างน้อยเราก็ไปเปิดก่อนนะ โอเคทุกคนผมจะใช้เวลาเก็บของสักครู่นะก่อน ดำเนินในเรื่องหลักนะฮะ ดังนั้นสักครู่สักครู่ อะไรอ่ะ โอ้แมกนัม UCC นะฮะ
ได้เวลาลากหัวคมๆแล้ว
ให้มันยิงให้โดนก่อนแล้วค่อยพูด <laughs> ผมยิงไม่โดนเลยดิปัญหา อยากจะลากเหมือนกันแต่เผอิญไม่แม่นด้วยอะสิครับ ไม่น่ารักเลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าต้องใช้อะนะ พร้อมแล้วทุกคนไปกลับกัน อุ๊ย เดี๋ยว โอ้โห เห็นวิ่งมาตะไกล จะโดดมาเหรอจ๊ะ ไม่โดด ไม่โดด ผมไม่โดด ยาเยอะไปหรือเปล่า เดี๋ยวเผื่อต้องใช้ในอนาคตเนี่ย ปล่อยมันเถอะ แต่มันจะไม่มีที่เก็บของอะดิ ข้างหน้าคงมีที่เซฟมั้ง หรือไม่มีวะ ลองไปดูก่อนนะ ตุนพก โอเค ถ้าไม่มีค่อยวิ่งกลับอีกรอบหนึ่ง ผมว่าน่าจะมีแหละ
ต้องเป็นทางลงไปใต้ดินแน่ๆ
นี่ต้องเป็นทางลงไปใต้ดินแน่ๆ อย่าบอกนะว่า ลงไปเลยแล้วกัน ส่วนที่เก็บของมีไม่มีค่อยวิ่งกันนั่นอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่มันรถบรรทุกอะไรเนี่ย เอ๊ะ อ๋อ
ทำไมคนในโรงพยาบาลถึงไม่รู้เรื่องพวกนี้นะ
ใช่ สงสัยเหมือนกัน ใช้ผสมได้ไหมเนี่ย โอเค ทำไมคนในโรงพยาบาลถึงไม่รู้เรื่องพวกนี้ ก็น่าจะเป็นเขตพื้นที่ต้องห้ามนะ หรือว่ามีคนที่อาจจะรู้แล้ว หรือโดนเก็บ หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่มีความเป็นไปได้สูงว่าจะโดนเก็บนะ โอ้ย เจอแล้วห้อง อุ๊ย โห ของดี กระเป๋า <laughs> ของดี มีจดหมายนะฮะ ประกาศเกี่ยวกับการใช้ลิฟต์นะฮะ ถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนเราได้พบปัญหาการทำงานของกล่องไฟฟ้า กับเครื่องจักรที่มีน้ำหนักเกินพิกัด เป็นผลให้กล่องฟิวเกิดการระเบิด ถ้าหากคุณเจอปัญหาดังกล่าว และลิฟต์ไม่สามารถใช้งานได้ โปรดตั้งสติและให้นำฟิวจากเครื่องปั่นไฟฟ้าสำรองที่ตั้งอยู่รอบๆโกดัง และนำมันมาติดตั้งเพื่อเปิดใช้งานระบบไฟฟ้า จากเครื่องปั่นไฟฟ้าหลักโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เป็นพระคุณอย่างสูง โอเค เอาผสมกับอันนี้แล้วกัน ได้กระสุนลูกซองเนี่ย แล้วก็เอากระสุนลูกซองไปผสมกับ กระสุนลูกซองอีกแพ็คหนึ่งเราจะได้กระสุนลูกซองที่มากขึ้น แล้วก็ ตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะต้องกังวลเรื่องอะไรพวกนั้นแล้วนะ หมายถึงเรื่องแบบ ตัวใหญ่มา เพราะเนื่องจากเรามีแมกนัมแล้วไง มีแมกนัมแล้วค่อนข้างมั่นใจ ผสมกับอันนี้เป็น3อันแล้วก็เอาเก็บไป เฮ้ยแปลว่าผมก็ไม่มียาอยู่เลยดิ เอายามาสักอันหนึ่ง เห็นแล้วเหลืออีก3ช่องในการใช้นะฮะ ไอ้นี่ล็อกจากอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะพร้อมลุย ตรงนี้ตัน โอ้เจอแล้วคนชั่ว ตรงนี้ขึ้นจากทางนี้ได้แต่ว่าอีกห้องหนึ่งที่มันล็อกอยู่ขึ้นจากอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งขึ้นจากตรงนี้เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแบบๆโอ้นี่มันกระสุนระเบิด อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อย คุยกัน ชื่ออะไรนะไอหัวขาวๆ สารภาพตรงๆไม่ได้จำชื่อมันเลยทุกคน นิโคลายปะ โอเค โอเค เต็มแล้ว6ตรงนี้มีลิฟต์เนี่ย แต่กดไม่ได้ โอเค โอเค ไปขึ้น
ฉันนับถือจริงๆ ยอมรับในความดื้อด้านของเธอเลย แต่เกรงว่าเกมของเราคงจะจบลงตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
แกคิดว่าเรื่องนี้จบแล้วงั้นเหรอ
ใช่ ชีวิตจบง่ายๆงั้นเหรอ ใช่ผมก็คิดอย่างนั้น เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ตัวอะไร กี่แห้งทุกคน คุกกี้แห้ง3 4 4 5 6 7 8 9 9 10เฮ้ย คือถึกแค่วะเดี๋ยว โอ้โหมันถึกมากทุกคน10 นัดไม่ตายกูก็ไม่รู้จะทำยังไงกระสุนลูกซอง1 นัด2 นัด 3 นัด เฮ้ยถึกเกิน จะไม่ตายใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแม่งโคตรถึกเลย กระสุนปืนพกอีก10 นัดนะฮะแล้วก็กระสุนลูกซองอีก3 นัดนะถึงจะตาย โอ้โห ผมว่าต้องใช้ปืนอื่นแล้วล่ะ เหลือ3พอดีนะ ปืนพก โอ้เป็นไปได้สูงที่ใช้ลูกซองนะ ขอบพระคุณครับ หมาเหรอ มองยากซะด้วย หนึ่ง สอง ถามว่าทำไมผมต้องมามุมนะเนื่องจากว่ามันจะได้มาทางเดียวนะ ตรงนี้ตัน โอ้โหพังทุกที่ เต็มที่ทุกคน ตายปะตายโอเค
ทางตัน ไม่ เดี๋ยวนะ
โอเคมีทางไปนะ ตรงนี้มียา ข้างบนมีที่เซฟอยู่ เดี๋ยว รู้สึกไม่ปลอดภัยไงไม่รู้ ทำไมเราถึงเอามาลงมาล่ะ อ๋อมันเป็นทางไปตรงนั้นได้ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นตรงนี้ได้แล้วเราเอาลงมาทำไม ใช่ปะ โอเค ตรงนี้เหมือนมีทาง อะไรสักทางนะ โอ้เยี่ยม ใช้นี่ดีกว่า เดี๋ยวโอ้ยโห โอ้มึงพุ่งมาอย่างนี้เลยอ่ะต่อยสักทีหนึ่งหมั่นไส้ ไม่ได้ผลเลยเหรอ ผมว่าเน้นจำนวนกระสุนลูกซองดีกว่านะ ขอเอาของไปเก็บแป๊บนึง บันทึกของพนักงานนะฮะบอกว่า 12 กันยายนแอดมิดไปยัง N2 นะฮะผู้ชายอายุ 45 ผู้หญิง 32 จำหน่ายออกผู้ชาย 60 ผู้หญิง 19 15 กันยายน admit ไป N2 นะฮะผู้ชาย 55 19 ผู้หญิง 51 จำหน่ายออกผู้หญิง 76 กลับบ้านคือผู้หญิง 8 ไม่มีการติดเชื้อ admit ไปยัง N2 ผู้ชาย 25 22 15 ผู้หญิง 16 21 29 จำหน่ายออก 6 ตัวอย่างเพศชาย 9 ตัวอย่างเพศหญิง การจำหน่ายมีแนวโน้มสูงขึ้นทุกวัน เตรียมการกำจัดทิ้งกับกลุ่มตัวอย่างที่อายุเกิน 30 ปี 24 กันยายนสังเกตการถ่ายโอนทุกคืน ลงโดยพยาบาลนะฮะ การแอดมิดไปยังห้องวิจัยในใต้ดินต้องหยุดชั่วคราว อย่าบอกนะมาสร้างไอ้ตัวขาวยุกยุยยุกยุยเนี่ยนะ นี้กับตรงโน้น เคยตรงนี้มีที่หนึ่ง แต่ตรงนู้นก็เหมือนจะมีที่หนึ่งเดี๋ยวผมขอ ตรงนี้น่าจะเป็นทางตันเนาะงั้นเราเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกัน ดินปืน โอ้ 1 2 3 4 5โอเค เยี่ยมของเต็ม โอเคแล้วก็ฝั่งโน้นอีกนะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว มาเราไปฝั่งนู้นกันดีกว่า ฝั่งนู้นจะมีอะไร ไม่อยากรู้ ไม่อยากทราบ แล้วก็ไม่รู้จะไปยังไง อ๋อ ลงตรงนี้ ไม่สั่งขึ้นดิ สั่งลิฟต์ขึ้นมาตรงนี้ อ๋อจากตรงที่เราวิ่งมาตรงนี้มี ผงดินปืนคุณภาพสูงแต่บังเอิญผมยังเก็บไม่ได้ด้วยความที่ว่าของเต็มครับ เราต้องไปไหนแล้วนี่ อ๋อนี่ ไม่ค่อยดีเลย ทางนู้นเหมือนจะไม่ดีกว่านะโอ้ อยากเข้ามายุ่งได้ไหมตอนนี้ โอ้กำลังยุ่งอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งโอ้ แม่งวุ่นวายสุดๆเลย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงอุ้ย โอ้โห โอเคโอเค ผมรู้ว่าผมต้องเจออะไร โอ้โหเอาฟิวใหม่เลยเหรอ โอเค ได้อยู่ละ พร้อม แม้ถ้าวิ่งกลับไปนี่น่าจะบันเทิงน่าดูเลย 1 2 โอเค โอเคตายหมดฮะ โอ้ผงดินปืน อันนี้ผสมกับอันนี้ ได้แมกนัมแล้วก็ไปผสมกับอันนี้ได้แมกนัมเหมือนกัน แล้วก็ไอ้นี่ผสมกับอันนี้ได้ปืนพก โอเค แม้ตอนนี้จะยังไม่ใช้แต่ในอนาคตผมคิดว่าน่าจะจำเป็นนะ ฟิวหนึ่ง ขาดอีกฟิวหนึ่ง มาพร้อม แพ้ไหมจ๊ะ อ้าว เอานัดเดียวตายเลย อ้าว เอาอย่างนี้ก็ดีสิครับ <laughs> โอเค ข้างบนมียาแดงอยู่เนาะ ไป กลับกันเถอะ ผมลองใช้ไอ้แมกนัมกับ ฮันเตอร์สักหน่อยดีกว่าทุกคนอยากรู้มันยิงกี่ทีตายแบบมันแรงแค่ไหนหรืออะไรยังไง ถ้าสองทีก็ยังคิดว่าโอเคอยู่นะแต่ถ้าแบบทีเดียวก็อ้อเยี่ยม ไปเอาของเก็บกัน โอเคพร้อม ลุยต่อ ตรงนี้ มี hunter อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง ข้างหน้า โอ้ไม่โดน 1 2 3 3 นัดนะฮะประมาณ แม่งเอ้ย <laughs> ความแม่นนี่เอาไปโยนทิ้งได้ไหมเนี่ย
เอาล่ะ เรียบร้อย
โอเคพร้อม ไป ไอ้สามตัวนี้ลุกแน่เลย ว่าแล้วเชียวว่าทำไมมันนอนเฉยเฉยหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมผมยิงไม่ได้เมื่อกี้ กระสุนหมดเหรอ โอเค เรียบร้อย ไป ใส่ฟิล โอเค ไปแล้วสิเนาะ
ตายสิ มันหนีไปแล้ว
เป็นผมผมก็ไม่อยู่นะนานขนาดนั้น
ทำอะไรที่นี่นะ
โอ้นี่มัน โอ้โหของดี เสริมแมกนัมเหรออย่าบอกนะว่าเสริมแล้วช่องเยอะขึ้น อ๋อ น่าจะทำให้แมกนัมแรงขึ้นเนี่ยเพราะหัวมันยาวขึ้น ปากกระบอกยาวขึ้นเลย โอเคทุกคนเนี่ยก่อนที่เราจะรู้ว่ามันจะไปทำอะไร ขอปิดคลิปก่อน <laughs> เหนื่อยมากๆรอบนี้วิ่งวนไปวิ่งวนมานะโอเคซึ่งถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ได้มีการแจ้งเตือนขึ้นนะซึ่งถ้าใครที่อยากพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ข้างล่างได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะเราจะไปหาคาร์ลอสกันต่อนะฮะหายไปไหนไม่รู้อ่ะเห็นแต่มิคาเอลไป มันชื่อมิคาเอลหรือเปล่าเนี่ย